สวัสดีค่ะทุกคน Tawan In Italy นะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็ แดดออกนะ พาสองแสบมาเดินเล่นด้วย แล้วก็ตะวันก็เลยคิดว่าไปหาดูว่าเห็ดหูหนูนะคะ ว่าจะมีไหม ถ้าโชคดีเผื่ออาจจะมีเห็ดนางรมนะคะ <laughs> ถ้ายังไม่เน่านะคะ เน่าหรือยังไม่เกิดก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าไม่โดนพี่ ลุมากินซะก่อนเนาะไปะเราไปดูกันว่าจะได้อะไรมั่งวันนี้ เห็ดหูหนู โอ้กำลังงามเลย ได้น้ำค้างแรงนะช่วงนี้ อุ๊ย เสียงแสบหอบใหญ่เลยค่ะ ปีนขึ้นมา สดๆเลยค่ะ หูหนูธรรมชาติ ไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ แต่ก็มีเป็นหย่อมๆต้องเดินหาเอา ก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะ ดูดิทุกคน อยู่บนยอดอะเต็มเลย ไปเอายังไงเนี่ย โอ้ <laughs> สงสัยต้องได้หาไม้แคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาไม้แคะกันเอา โอ้ยดีใจทุกคนนึกว่านางจะไม่ออกซะแล้วปีนี้มาดู3รอบ ในที่สุดนางก็ออก อู้กำลังงามเลยไม่รู้จะเก็บดอกไหนก่อนดี <laughs> ดีใจ เอาดอกนี้กันละกัน โอ้โห ดูดิกำลังอวบอวบ ตกต้นไม้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปีนขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย เฮ้ย ดอกต่อไป โห ดอกนี้ใหญ่มากเลย โอ้โห อึ๊บ เอ้ย เอ้ย ได้แล้ว โห อ่อนๆ อวบๆ เฮ้ย อุ้ยหัก ความสามารถนะคะ ดอกนี้ กองนี้ อึ๊บ ฮิป ไม่โยนดีกว่า อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ นี่เหมือนกัน โอ้ยเก็บละ ดึงละ อุ้ย โอเค อุ้ย เดี๋ยวเราเอากอกก่อนนี้กัน ดี ทุกคน ลุ้นกันเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โห เริ่มจะแก่แล้วนะคะเนี่ย กันนะคะ มือเดียว ไม่ถนัด ใส่ต้องได้ตัด โอ้โห ทางข้างบนเอายังไงดี วัน no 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 ได้เลยนะคะเห็ดนางรมตะวัน โอ้โห กว่าจะได้นะคะ สมกับชื่อก็จริงๆเห็ดนางรมนางฟ้าเนี่ยอยู่บนยอดอยู่บนสวรรค์ แค่นี้ก็ดีใจแล้วทุกคน เก็บหูหนูต่อค่ะ ไหน โอ้โห นี่เรียงเล็กๆอยู่เลยค่ะน่ะ ไว้งั้นแหละ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตอนเขาใหญ่แล้ว หูหนู เห็ดหูหนู โห ขอนนี้เต็มเลย ข้างล่างเต็มเลยค่ะ อู้ไหน เราก็หงายนะ เรากบอวบ นี่คือดอกสมบูรณ์นะคะเนี่ยได้น้ำนะคะเทมตี้นี่คือดอกสมบูรณ์เลยนะคะเนี่ยอวบๆอันๆ โอ้โห นี่ ดอกใหญ่มาก สี กลมกลืนกันเหลือเกิน ไหนอะ โอ้ กลมกลืนกับใบไม้เลยค่ะ อ้วน <laughs> ทุกคน ได้แล้วไปทุกคน ได้แล้วแค่นี้คิดว่าโอเคแล้วแหละเยอะนะเนี่ย กินกันอยู่สองคนไม่พอหรอก <laughs> ไม่ใช่ไม่พอเยอะด้วยซ้ำ แค่นี้เลยค่ะไปกลับบ้านกันป้าอ้วน ดูอันนี้แก่แล้ว โหแก่แล้วอันนั้น ดูดอกนี้ดิ แก่ซะชุ่มเชียว โอ้โหดอกนี้เกือบ ไม่ได้ ขึ้นลา ได้ละ ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก็ตะวันก็รีบไปอาบน้ำก่อนเลยนะคะเพราะว่าเหงื่อออกเดี๋ยวจะ เป็นไข้ได้นะคะเพราะว่าอากาศหนาวเย็นๆแบบนี้นะคะเหงื่อออกนี่ไม่ดีเลยนะคะเป็นไข้ได้ง่ายนะคะก็เดี๋ยวจะมาแยกเห็ดนะคะ แยกเห็ดนางรม กับเห็ดหูหนูออกก่อนนะคะ อันนี้ใหญ่มากเลย <laughs> กว่าหน้าตะวันดีเนี่ย หักนะคะเพราะว่า ตะวันปีนขึ้นไปแล้วก็โยนเห็ดลงมา <laughs> งามเชียว สิคะ ขึ้นอยู่ยอดไม้นู่น เขาไม่เข้าใจทำไมมันต้องขึ้นอยู่บนยอดไม้นะคะ เห็ดนางรมนางฟ้าเนี่ย ดูดิหักหมดเลยโยนลงมา หอมค่ะ เห็ดธรรมชาตินะคะกลิ่นเขาจะไม่เหมือนกับเห็ดที่เราซื้อ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้สมบูรณ์มากเลย กำลังอ่อนๆ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ใช่แล้วนะคะ <laughs> ว่าตอนแรกคิดนะคะว่าใส่เอาตะกร้าใหญ่มาเกิน <laughs> หาไม่เจอ <laughs> ไปต้นแรกแก่แล้ว เน่าแล้วนะคะ คือเขาผ่านไป2 อาทิตย์แล้วว่าจะไปเอาว่าจะนะคะก็ว่าจะจริงๆนั่นแหละค่ะ <laughs> จะจริงๆพอไปเอาจริงๆสรุปเน่าแก่แล้ว เห็ดหูหนูธรรมชาตินะคะ บ้านเราต้องซื้อเขากินนะคะทั้งเห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้านะคะ ที่นี่แค่เดินเข้าป่านะคะ ก็ได้กินละอยากกินอะไรก็เข้าป่า เพราะบ้านตะวันติดป่านะคะ บ้านตะวันอยู่บนเขานะคะ ความสูงก็ประมาณ400 เมตรนะคะ จากน้ำทะเล ต้ม ชาอุ่นๆไว้อุ่นนะคะก็ เสร็จแล้วค่ะเห็ดนางฟ้านางรม กับเห็ดหูหนูนะคะ ถึงแล้ว ไงก็ตะวันก็ ขอลาไปก่อนนะคะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและก็ร่างกายให้แข็งแรงนะคะพยายามดื่มน้ำอุ่นๆไว้ตลอดเวลานะคะแล้วก็ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยอย่าให้เหงื่อออกเยอะเพราะว่าพอเหงื่อออกแล้วโดนอากาศเย็นจะเป็นไข้ได้ง่ายนะคะ ตะวันก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไงก็ตะวันขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมติดตามช่อง Tawan In Italy นะคะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ตะวันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย